วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก CMT คนแรกของเมืองไทย มาแชร์ให้ฟังกันค่ะว่า โลกของ Technical Analysis ในมุมมองระดับอินเตอร์ที่เขามองกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างไร เสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคสถาบันประจำกองทุนของบลจ UOB พี่การ์ดณัฐพงษ์คำวงษาค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนะครับผมการ์ดนะครับณัฐพลนะครับเรียกพี่การ์ดก็ได้นะครับไม่ค่อยได้ออกงานนะครับเพราะว่า ฝั่งกองทุนหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ย จำกัดคนในการออกมาพูดโดยเฉพาะแบบว่าพวกหัวข้อแบบนี้นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับมีหลักๆก็คือมาเล่าเรื่อง CMT นะครับก็คือหลักสูตรนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็เล่าถึงมุมมองที่ผมทำงานในสถาบันนะครับรวมถึงสิ่งที่ผมใช้นะครับก็ถูก encourage มาให้ปล่อยของนะครับวันนี้ก็มาปล่อยในเรื่องของ Relative Strength นะครับเป็นสิ่งที่ผมใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับโคตร work นะครับเขาไม่ค่อยอยากจะบอกกันนะครับก็เป็นของที่เราใช้กันมาตลอดนะครับโดยเฉพาะพวกผู้จัดการกองทุนนะครับหลักสูตร CMT นะครับย่อมาจาก Charter Market Technician นะครับก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนเวลาเราสอบ ปัจจุบันก็จะมี CFA นะครับ CFA ก็จะมี3 level เป็นการลงลึกในแง่ของการวิเคราะห์ทางพื้นฐาน CMT ก็เหมือนกันเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคมี3 level เหมือนกันนะครับ สอบปีละ 2ครั้งนะครับค่าสอบก็แพงพอๆกันอีกนะครับเพิ่งก่อตั้งมาได้ 40 ปีนะครับแต่บูมมากในอเมริกานะครับนักวิเคราะห์ดังๆหรือพวกผู้จัดการกองทุนที่เป็น hedge fund หรือ mutual fund ทั่วโลกนะครับก็สอบ CMT กันนะครับตัวอย่างคนที่สอบ CMT นะครับหรือเป็นมีใบรับรอง CMT นะครับคนแรกนะครับจอห์นเมอร์ฟี่นะครับคนนี้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรครับ Intermarket Analysis นะครับหรือเจ้าของเว็บ stockchart.com นะครับ ตอนนี้นะครับมี CMT กี่คนทั่วโลกเนี่ย มีแค่ 1,500 คน นะครับองค์กรนี้ใหม่มากเพราะว่าเทคนิคโดน anti มาตลอดนะครับ CFA เนี่ยมีถึงแสนกว่าคนละทั่วโลกนะครับตอนนี้มี 1,500 คนในเมืองไทยนะครับมี3คนนะครับ มี5คนนะครับหมายถึงว่าอยู่ในเมืองไทย3แต่อีก2คนเนี่ยเป็นสัญชาติไทยอยู่ใน hedge fund ที่อเมริกาคนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์เป็น forex trader นะครับดังนั้นมาจอยกับผมนะครับมาสอบกัน ทีนี้มารู้จักว่าถ้าเกิดคุณสนใจที่จะสอบทางด้านนี้แล้วมันมีอะไรที่ต้องอ่านบ้าง เราก็มี committee เนี่ยสรุปมาแล้วนะครับว่าหนังสือที่คุณควรจะอ่านคืออ่านอะไร ถ้าใครไม่อยากสอบอย่างน้อยๆก็อ่านให้มันตรงๆกับที่ professional trader เขาอ่านในกันจริงๆแล้วมันก็ซ้ำๆกันนะครับ Alexander Elder นะครับเมื่อเช้าพี่แบงก์ก็พูดถึงนะครับมันก็อยู่ในหลักสูตรที่คุณต้องสอบให้ผ่านนะครับ เลเวลแรกเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเป็น entry level คุณก็คือเป็น multiple choice level 2เนี่ยเริ่มแล้วผมถึงได้บอกว่า ผมได้มางานมดเนี่ยเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะครับ level 2ของ technical เนี่ย CMT ลงลึกในเรื่องของ statistical นะครับมี back test นะครับมีเล่มที่ผมวงไว้นะครับ ตัวนี้นะฮะ New Trading System นี่เป็นไบเบิลเลยนะครับ คนเขียนได้เป็นตำนานของ Quant Trader แต่ก็เป็น Technical Trader ด้วยนะครับ Level 3อันนี้จัดเต็มเลย เราอยากจะเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วคิดว่า อ๋อ โอเค ตัดขึ้นซื้อตัดลงขาย มันไม่ใช่แค่นั้นเลยฮะ มันมีลงลึกในเรื่องของ risk management การ test ระบบ การจัดพอร์ต การดู intermarket อย่างเงี้ยครับ รวมไปถึง behavior finance นะครับ อย่างที่บอกนะครับ การที่เราจะหากินในตลาดเราต้องรู้จักว่านักลงทุนมันมีความโลภความกลัว เราหากินจากประสิทธิภาพของคนที่เข้ามาในตลาด คนเข้ามาก็มีความโลภมีความกลัวเนี่ย เรานิ่งๆ เราก็ศึกษาจากพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ออกแบบระบบ หรือออกแบบกลยุทธ์เทรดที่มันอิงไปกับพวกนี้นะครับ เขาบังคับให้เราผ่านอ่าน Montier นะครับ Behavior Finance นะครับ หรือไม่ก็ Robert Shiller อ่านหมดนะครับ ไม่ผ่านไม่ได้ดังนั้นคุณต้อง equip พวกนี้เข้าไปนะครับในหลักสูตร อันนี้เป็นส่วนตัวของผมเองนะครับ Kaufman ก็จะเป็นอย่างที่เรียนไปก็เป็นตำนานในเรื่องของ systematic trader นะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้เป็น systematic แต่ผมก็เอาปรัชญาเข้ามาใช้อย่างที่บอกนะครับว่า quant เนี่ยระบบอยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่เทรดเดอร์ที่เป็น discretionary เนี่ยระบบเทรดจริงๆ อยู่ในหัวเขานะครับ การเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้เนี่ยคุณจะต้องมีกฎแล้วก็มีวินัยนะครับ ก่อนที่จะไปศาสตร์อะไรลึกล้ำเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน mentality คุณต้องถูกก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เนี่ยผมชอบมากเลย ผม develop ทุกระบบแล้ว day trader ขออภัยครับ swing trader แล้วก็ trend following สุดท้ายแล้วผมชอบ trend นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ trend following ทุกอันเนี่ยจริง ๆ แล้วกำไรหมดนะครับ ขอแค่คุณ shift ไป long term มากพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น moving average breakout หรือ linear regression ถ้าเกิดคุณ run จริง ๆ แล้วเนี่ย long term มันกำไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ CMT ทั่วโลกนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในโบรกเกอร์อย่างเดียว อยู่ใน hedge fund ด้วย เป็น prop trader ก็มีนะครับ เป็นทั้ง quant หรือเป็นทั้ง discretionary ก็มีหมดนะครับ อันนี้ผมเอง ด้วยความที่เราเวลาเราสอบ license อะไรพวกนี้นะครับ ไม่พอเนี่ย พอจบไปแล้วเราจะเป็น member เนี่ย จะสามารถเข้าถึงนิตยสารหรือบทความทางเทคนิคได้ ก็ถือว่าเป็นเกียรติของชีวิตผมนะครับ ที่นอกจากสอบผ่านแล้วเนี่ย ฝรั่งเขาก็ติดต่อมาหาผมมาช่วยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารที่ชื่อว่า Technical Speaking เป็น magazine สำหรับ member ชาวเทคนิคทั่วโลกนะครับ ที่อยู่ใน CMT เนี่ยที่ออกมาเขียนทางด้านกลยุทธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทความหรืออัปเดตการงานอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็อธิบายแล้วก็เล่าส่วนเรื่องราวของผมให้เขาฟังนะครับ ก็เป็นเกียรติครับที่ได้นอกจากสอบแล้วก็ยังเขียนคอลัมน์กลับไปสอนฝรั่งมาอีกทีหนึ่งได้นะครับ งานนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็น Charter Market Technician ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Fund Manager นะครับ ไม่ดูพอร์ตเองก็ดูพอร์ตให้ลูกค้านะครับ เป็นนักวิเคราะห์ เป็นเทรดเดอร์นะครับ รวมถึงเป็นกลยุทธ์นักกลยุทธ์นะครับ นักกลยุทธ์ในไทยส่วนใหญ่เป็น fundamental base นะครับ ถ้าเกิด equip กับพวกนี้เข้าไป คุณยิ่งติดปีกเข้าไปใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือผมจะพูดในเรื่องของ technical analysis ที่ผมใช้อยู่นะครับ อยากจะบอกว่าจากที่ฝึกฝนมาเป็น 10 10 ปีเนี่ยเรา back to basic เลย ก่อนที่จะไป strategy อะไรที่ซับซ้อนเนี่ยผมกลับมาเรื่องนี้ก่อน คือมันจะเหมือนมีแผนแม่บทอยู่ในหัวเรานะครับ ว่าเวลาเราจะไปไหนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณวิ่งวุ่นหาอะไรที่ best return คุณจะต้องมีหลักก่อน สิ่งที่ผมเชื่อเนี่ยมันก็คือมาจากการที่ตำนานทั้งหลายที่สอนมานะครับ อย่างเช่นแจ็คชเวเกอร์เนี่ยคุณหากลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวคุณก่อน ไม่ใช่ว่าเอากำไรที่สุดมาตั้ง แล้วคุณค่อยวิ่งหามัน เอาตัวคุณตั้งก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณ take risk ได้สูงแค่ไหนนะครับ ช่วงสุดท้ายปล่อยของนะครับ เวลาที่เราลงทุนเนี่ยเราอยากจะลงทุนในหุ้นที่มันยอดเยี่ยมเนี่ยยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยเราดูอะไร เราดูเทรนด์เนี่ยเราดูเทรนด์แล้วดูยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะ วันนี้ไม่มีอะไรยากมา present เลยครับ ผมอาจจะแบบเป็น present ที่ง่ายสุดเลยก็ได้ Peak and Trough Peak and Trough คือการ identify ว่าเทรนด์เป็นเทรนด์ขึ้นหรือเทรนด์อะไรครับ เทรนด์ลงนะครับ หุ้นที่เป็น up trend มันมีลักษณะ higher อะไรครับ higher high แล้วก็ higher อะไร higher low นะครับ ข้อแรกคุณต้องเชื่อในทฤษฎีดาวก่อน ถ้าไม่เชื่อทฤษฎีดาวก็ไปกันต่อไม่ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ moving average ต้องเป็น slope อะไรครับ slope ขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่างที่3เนี่ย break out ทีนี้ break out เนี่ยมันมีหลุมพรางเยอะมาก เพราะมันมี false เยอะ กลยุทธ์ในการ manage breakout เรามีวิธีแยกย่อยหลาย ๆ อย่าง เช่น การดูราคาปิดว่าปิด confirm หรือเปล่า ไม่ใช่ว่า intraday ปุ๊บคุณใส่เลย อันนี้พวกนี้คือคุณต้องไปออกแบบไว้เอง แต่ผมสรุปมาให้แล้วซึ่งไปอ่านใน Curve Practice คุณก็จะเจอ ไม่ใช่แค่สอบคุณก็จะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งขึ้นด้วยนะครับ มันก็จะฟิลเตอร์ได้หลายแบบ อย่างเช่น ทะลุเกินกี่เปอร์เซ็นต์ ทะลุเกินกี่ point หรือว่าทะลุ 2 วันแล้วยืนได้ อะไรพวกนี้มันจะมีวิธีเยอะนะครับในการ verify ว่า breakout เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็ trade off กับการที่ถ้าเกิดคุณเข้าช้า คุณก็จะเสียโอกาส แต่ถ้าเกิดคุณเข้าเร็ว คุณก็เจอ false อะไรครับ false signal นะครับทำไมต้องใช้ relative strength เพราะว่าหุ้นนะครับ เวลาเราเข้าลงทุนในหุ้นเนี่ย แม้จะว่าผู้จัดการกองทุนระดับ top เนี่ย ก็ได้ return ในกลุ่มนี้ คือกลุ่มธรรมดาธรรมดาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วมันจะมีหุ้นบางตัวที่มัน หุยห่วยนะครับ คือตกตลาดตกเท่าไหร่มันถลาลงเลย แต่จะมีบางตัวนะครับที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับ คือหุ้นขึ้นมันเด้งขึ้นเป็นสปริงเลย ตลาดตกมันไม่ค่อยตกนะครับ และ as a trend เนี่ยตลาดขึ้นเนี่ยมันขึ้นมากกว่ามหาศาลเนี่ย อันเนี้ยเราใช้เทคนิคอะไรมาดู เราใช้ relative strength นะครับ เพราะว่าผมต้องการหุ้นที่ดีที่สุด เราวิ่งหาแต่ return ที่ดีที่สุดนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีการวิเคราะห์เทรนด์อย่างที่บอกนะครับ peak and trough moving average แล้วก็ breakout นะครับ ปีนี้เป็นปีที่หุ้นดีไหม ไม่ค่อยดีนะ ผลตอบแทนเซ็ตเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ-6.6 นะครับ trend following เจ๊งไหม ส่วนใหญ่เจ๊งนะครับ แต่มันจะมีหุ้นบางตัวที่มันเป็นหุ้นที่สุดแห่งปี หมายความว่าตลาดเนี่ย-6%แต่บางตัวเนี่ยครับบวก 60-80%พวกนี้เขาเรียกว่า fat tail นะครับ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อย แล้วก็หุ้นที่มันเป็นเทรนด์ยาวๆเนี่ย abnormal return เนี่ยมันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่ผมคิด หรือสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันก็คงจะดีนะ ถ้าเกิดเราอัดเต็มพอร์ตตัวนี้ไปเลย ตั้งแต่แรก อันนี้คือคนฝันเฟื่องนะครับ คนขี้โม้ คนโกหก แต่ถ้าเป็นไปได้ความเป็นจริงที่เราพอจะทำได้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยคือคุณถือหุ้นพวกนี้บ้างติดพอร์ตบ้างเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป แล้วคุณหลบพวกไหนครับ หลบข้างล่าง หุ้นยอดแย่แห่งปีหมายความว่าเซ็ต-6เนี่ย หุ้นพวกนี้เฉลี่ยกันแล้ว-30คำว่าเฉลี่ยแปลว่าอะไรครับ บางตัวเกิน 30 นะ บางตัวแถมเยอะมาก ลบเกือบ 40-50% อย่างค่าเฉลี่ยข้างบนด้านบวกเนี่ยบวก 31 แปลว่าบางตัวบวกถึง 80 อย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะมีวิธีที่จะจับหุ้นพวกนี้ได้นะครับ รูปนี้ไม่มีอะไร พี่มาร์คดักลาสนะครับ ผมชอบมาก คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต คุณก็ manage risk ได้นะครับ คุณก็ key winner ได้ อย่างแรกนะครับ character ของหุ้นที่มันเป็น super stock ในหน้าเมื่อกี้ หุ้นที่จะเป็น winner เนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน ประโยคนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าผมจะต้องถูกตัวนะ ผมอาจจะถูกแค่ 50% ของไอเดียก็ได้ แต่ 50%ที่ถูกเนี่ยมันเป็น pattern แบบนี้ และไอเดียที่ผิดเนี่ยผมเตะทิ้งหมดนะครับ คล้ายๆกันเลยกับ quant trade นะครับในสาย trend following ลักษณะของหุ้นที่มันเป็น up trend ลองดูตัวแรกดูนะครับ higher high higher low ไหม moving average trend ขึ้นไหมครับ แล้วก็ trend line เป็น slope อะไรครับ ขึ้นหรือลง ขึ้นนะครับ หุ้น B ก็เหมือนกัน อย่างเงี้ย ลักษณะมันจะเหมือนกันหมด ผมเอาชื่อหุ้นออกไปเลยนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างเพื่อการศึกษาเท่านั้น หุ้นทุกตัวใน rank เนี่ยผมมาโชว์ให้ดูเลยใน relative chart เนี่ยมันจะมีลักษณะเขาเรียกว่าความแข็งแกร่งเหมือนกันหมดนะครับ เข้าทฤษฎีดาวหมดเลยนะครับ higher high higher low เส้นค่าเฉลี่ยเป็น positive เป็น bullish นะครับ แล้วก็ตี trend line เนี่ยเป็น slope อะไรครับ ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างเป็นเส้นค่าเฉลี่ย exponential 50 วันแบบโคตรง่ายนะครับ ถ้าเกิดคุณไปเจอเส้นที่มันกำไรกว่านี้ก็ดีกับคุณไปนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เราเอาไว้เหมือนกับผมมีแผนที่อย่างเงี้ยนะครับ ว่าเวลาเราเจอตลาดไม่ดีอย่างเงี้ย ถามคนชอบบอกว่าเทคนิคไม่ work ไม่ work แล้วยังไงอะเนี่ย เวลาเห็นตลาดเซี่ยงไฮ้บูมไหมครับ แล้วพอตัดลงเส้นค่าเฉลี่ย cross ลงคุณถือ cash เงี้ย คุณรอดปะคือหลักที่คุณทำคือคุณต้องมี discipline และมี money management แล้วก็คุณทุก execution คุณต้องนิ่งเงี้ย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เวลา S&P Hamburger Crisis เงี้ย หลุดเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย slope ลงคุณขายอย่างนี้รอดไหมครับ มันก็คือประสิทธิภาพของ trend following นะครับ ประสิทธิภาพของมันจะห่วยก็ต่อเมื่อมันเป็น sideway อันนี้ผมต้องบอกด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ศึกษานะครับ อย่างเงี้ยก็คือเอาไว้นอกจากเอาไว้หาหุ้นที่มี outperformance เป็นหุ้นสุดยอด แล้วเรายังหลบตลาดขาลงอีก คือคุณ อันนี้ก็คืออุดมคติของผมแล้ว ผมว่าผม happy กับตรงนี้แล้ว มันแค่นี้คุณก็ได้return ดีกับผู้จัดการกองทุนระดับประเทศแล้วอะคุณไปสาย retail คุณก็ยิ่งไปไกลก็ใหญ่ไกลกว่านี้อีกเยอะนะครับ หน้ารองสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นฮีโร่ของผมคนหนึ่งนะครับ หนังสือเขาอ่านเข้าใจยากมากนะครับ Fooled by Randomness นะครับ ผมสรุปคำที่ผมชอบมานะครับ คุณต้องเตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดแบบแรงๆตลอดเวลา คุณอย่าโลกสวยนะครับ แล้วคุณก็ต้อง manage risk นะครับ อย่าไปวาดฝันตัวไหนจะกำไรเท่าไหร่ ถ้ากำไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเอง แต่คุณต้องปกป้อง capital คุณยิ่งชีพนะครับ คุณเข้ามาเพื่อทำเงิน ผมก็เก่งคุณก็เก่ง เราเข้ามาแข่งกันอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณจะต้องวัดกันที่ว่าใครนิ่งกว่าใคร ใครมีวินัยกว่าใคร ระบบใครเจ๋งกว่าใคร ไม่สำคัญว่าคุณ execution ได้หรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับก็คือชาร์ตที่โชว์มาทั้งหมดมันต้องเรียงตรงเลย มัน after the fact ทั้งนั้น คุณจะมาแข่งกับผมได้นะ คุณต้องไปดูชาร์ตมาแบบวันละ10ชั่วโมงดูมาเป็น10ปีอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ย มันมีประโยชน์ มันมีทางให้ไปแน่นอนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำกัน แล้วก็เอาไปทำเป็นกองทุนก็ยังมีนะครับ แต่อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าเกิดมาดูชาร์ต after the fact เนี่ย มันก็พูดง่ายอะนะครับ งานของเรานะครับ คือ manage สิ่งที่ยังไม่ได้ after the fact ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เรา manage risk นะครับ เดี๋ยว return มันมาเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็อยากจะฝากว่าก็คือคุณจะหา community นะครับคือเป็นเพื่อนกันไว้คุยกันไว้แลกเปลี่ยนความคิดกันไว้นะครับ อย่าอยู่คนตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็คอยช่วยเหลือกันนะครับ เราควรจะมีเพื่อนที่เป็น mentality เดียวกันนะครับ สุดท้ายก็คือไม่มีอะไรครับ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับ